รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เฮ้ย เอายังไงกับชีวิตดีวะ ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือตังค์แค่ก้อนเดียว ค่าใช้จ่ายเดือนนี้ก็เยอะ ยังไม่รู้จะทำไงกับชีวิตแล้วนะ เฮ้ย น่าสนใจอยู่นะ แบบสวยเลยค่ะ เฮ้ย หรือว่าเราจะทำแบรนด์ดีวะ เอาวะ ลองสักตั้ง เผื่อเรารวย เรามีตังค์เราเป็น ซี อี โอ เบอร์ติดต่อก็มีแล้ว เราโทร Hello Can you speak Thai? ได้ค่ะ นี่คือเอ่อด็อกเตอร์ที่ทำแบรนด์หัวเชื้อใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ พอดีว่าติดต่ออยากทำแบรนด์ของตัวเองอะค่ะ อยากทำหัวเชื้อ อยากทำเอ่อโลชั่นผิวเร่งขาวอะไรแบบนี้ค่ะ โอเคแล้วเจอกัน see you ทีนี้เราก็จะรวยแล้วละสิ คือเราต้องสวยต้องขาวต้องมีตังค์แล้วก็ต้องไปเที่ยวต่างประเทศแน่เลย โอเคไป เริ่มต้นใหม่กัน
Breathe in 숨을 내쉬고 두려움에 맞설 때 내게 들려온 한마디 조금 더 힘을 내라고 안개 속에 가려져 한 줄기 빛도 없 고민하고 또 고민했었어. 오늘의 나를 위해서.
สนใจเหรอ นี่คือ ใบที่แบบเซ็นสัญญานะคะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ขอบคุณที่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มึงช่วงนี้กูเครียดมากเลยเป็นอะไรลูกพี่ไอ้เนี่ย
Ku tak ada kau ni mu tengok ni.
Ajak aku nak pergi
Ni balik dulu.
Tak mana eh?
Siap.
Mana saya lah saya mak.
Oh, mari ye, mari ye. Nampak lagi ye bang.
Ni mana eh?
Hmm, ada yang jadi kita dulu eh.
Oh, dulu
Oh, story
Hai story.
C E O so.
Terakhir dia.
Ah, terakhir saya.
Hello. Assalamualaikum. Mari ye lah ni. Ni ingat lah aku ni si Ipah eh. Kita duduk ngaji kali dulu eh. Ya, dah.
A few moments later.
Apa tu? Buat brand kan apa tu? Eh, gara-gara macam air eh.
Beres.
Assalamualaikum.
สองเดือนผ่านไป
ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้ร้านเรานะคะมีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีทุกบ้านเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจโลชั่นที่แม่ค้า ขายนะคะก็คือ Snail White Beauty เนาะแคทมิน
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับใครที่อยากได้
Hei, tangan tak tangan mu putih mu gapo putih menanya.
Eh, madu.
Oh,
Tahu tak aku bakar ah uh, dia dia modal hit lah ni.
Ah, ya.
Ya nama Snail White.
Ah, sini wai.
Ha, aku ada page. Ha, aku ada page dia nak tengok lah.
Ah, mana terang nak pergi cantik eh?
Aku sana page ni dah ni. Ni page depan dia ni.
ทำไงดีตอนนี้ ผลิตภัณฑ์ในสต็อกก็หมดแล้ว เราต้องการเพิ่มสต็อกด่วน โทรหาหมอวิจัยดีกว่า
อ่าสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ นี่หมอวิจัยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
พอดีว่าตอนนี้อ่ะผลิตภัณฑ์ที่สั่งก่อนหน้านั้นก็คือหมดสต็อกแล้วค่ะ ต้องการเพิ่มสต็อก พอจะมีสารสกัดเดิมไหมคะ
อืมสารสกัดเดิมอ่ะมันหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
แต่ว่ามีสารสกัดที่สามารถแทนได้ค่ะ
อ๋อ งั้นก็เอาค่ะ
โอ้ยได้เลยค่ะ
โอเคแล้วแล้วส่งมานะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไว้ส่งไปค่ะ
ค่ะ นั่งก่อนนั่งก่อน เราอ่ะ
East to west, high and low, up and down the patio. Tonight,
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ผิวฉันทำไมเป็นแบบนี้ ต้องเป็นเพราะโลชั่นนั้นแน่เลย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวมี ซี อี โอ แบรนด์ Snail White เอาโลชั่นเถื่อนมาขายค่ะ ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับสองค่ะ รีบมานะคะ <laughs> เสร็จฉันแน่ ให้ค่าจ้างฉันน้อยนะ
เดี๋ยวนี้คุณถูกจับตัวแล้ว สองคนนี้ไปเจอกันที่โรงพัก มีคนโทรแจ้งว่าคุณนำสินค้าเถื่อนมาขายให้ผู้อื่น
ไม่จริงค่ะ เพราะว่าสารสกัดที่ผลิตมาก็คือสารสกัดแท้จากต่างประเทศ ด็อกเตอร์เป็นคนหลอกฉันค่ะ
네 눈 앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes.
เป็นแฟนกัน
จริงปะ
จริง
เขาเรื่องนี้ตั้งแต่นั้น
นานแล้ว
ไปดี
ฉันหลอกเธอ
Tiba saya gini ni
So pull me closer, why don't you pull me close? Why don't you come on over? I can't just let you go.